สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพวกผมมิงกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา กูได้คอมใหม่ <laughs> ก็สวัสดีกิน ด้วย นะ แม่นั่งอยู่ตรงนู้นนะ ฮัลโหล <laughs> ก็วันนี้มาดูคอมใหม่กันนะ โคตรลื่นครับท่านผู้ชม เปิดคลิป พิสกิตสกิตซีดี นะครับก็ คือเน็ตผมมันไม่แรง แล้วคราวนี้มันลงคลิปช้ามาก แต่ผมอัดคลิปไว้หมดแล้ว นะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังเล่นเอาชีวิตรอด เดี๋ยวเปิดให้ดู เอาชีวิตรอด นี่ครับ แต่ว่าเราใช้เน็ตแบบ ในมือถือด้วยกันเองนะฮะ ก็นี่ผมใช้เครื่องนี้กระจาย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นมั้งโอเค ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ วันนี้ก็มาพูดแค่นี้นะก็แบบ <laughs> มันลงช้ามาก แล้วแบบขี้เกียจนั่งแรนดอมสองรอบเนี่ย ก็ รอกันไปก่อน รอแบบ ผ่อนอะไรรอมา ก็ช่างมันนะครับก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับว่าวันนี้ก็มาพูดแค่นี้แหละมาลองกล้องใหม่เฉยๆหรอก โคตรเธอหมวยอะ ตอนนี้ได้โทรศัพท์ใหม่นะครับเพิ่งมาวันนี้สดๆร้อนๆไปกู้เขามาไว้ <laughs> ก็ บ๊ายบายครับ